โอ้ยพี่ย่า บูม my god เพิ่งตื่นนะเนี่ย ซ้อมซ้อม สิบสองคน
พี่เกลอันนี้แฟนพี่ยา
ช่วยพี่ย่าหน่อยได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ไหมคะ โอ้ย
นึกว่ากล้ามจะเป็นตะคริวอ่ะ
เจี๊ยบเก่งมากอะอุ้มไหวอะอุ้มตลอดเลยอะ
พี่แบร์หนักไหมคะ หนักเหรอ
หนักสิบแปดโล
ณเดชน์คูกิมิยะและสาวญาญ่าอุรัสยาได้ไปเจอกับน้องเกลอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆแต่โมเมนต์ที่น่ารักกว่านั้นก็คือมีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปแห่แซวว่าทั้งคู่เนี่ยซ้อมเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าเพราะว่าทั้งคู่นั้นเนี่ยเหมือนเลี้ยงลูกอยู่จริงๆนั่นเองค่ะเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างณเดชน์คูกิมิยะกับนางเอกสาวสวยอย่างญาญ่าอุรัสยานั่นเองค่ะนอกจากหลายคนเนี่ยอยากจะเห็นภาพวิวาห์บรรยากาศในวันงานแต่งงานของทั้งคู่แล้วนั้นอีกหนึ่งโมเมนต์หลายคนก็อยากเห็นภาพของทางด้านสาวยาญ่าอุ้มท้องเป็นคุณแม่นั่นเองค่ะโดยมีหนุ่มณเดชน์เป็นคุณพ่อในชีวิตจริงนั่นเองค่ะตามคำสัมภาษณ์ที่เจ้าตัวเนี่ยเคยบอกอยู่บ่อยๆว่าอยากมีลูกเยอะๆเพราะเป็นคนรักเด็กมากแต่ญาญ่าเองเบรกเอาไว้ว่าให้ใจเย็นๆแต่กว่าจะถึงวันนั้นมาดูภาพจำลองเหตุการณ์กันเลยดีกว่าค่ะเมื่อทางด้านสาวยาญ่าเนี่ยได้เจอกับน้องเกลลูกสาวสุดที่รักของชมพู่อารยาเอฮาเกตนั่นเองค่ะบอกเลยว่าน่ารักมากๆและที่น่ารักคูณสองไปมากกว่านั้นอีกค่ะเมื่อมีหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะเดินทางมาส่งแฟนสาวที่กองถ่ายรายการและก็ได้เจอกับน้องเกลอีกด้วยณเดชน์แล้วก็ญาญ่าเองเนี่ยก็จึงมีภาพเหมือนได้เป็นคุณพ่อคุณแม่จริงๆหรือหลายคนเนี่ยบอกเอาไว้ว่าซ้อมเป็นคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะหลายคนเนี่ยก็แห่เข้าไปชมเลยทีเดียวค่ะว่าอยากเห็นภาพแบบนี้ในอนาคตมากๆหลายคนเนี่ยก็แซวว่าทางด้านณเดชน์แล้วก็ญาญ่าเนี่ยซ้อมเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามีคลิปให้ชมด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
เกล
เกลใครอะ ฮัลโหลใครอะ
Hello darling.
ใครอะเกล พี่ญาญ่าไหม
เกลฝันหรือเปล่า
พี่ย่าเกลลืมแล้วอะ พี่ย่าเกลลืมแล้ว
ลองลองรองเท้าใส่ใส่
ทำไงดี
รองเท้าใส่แล้วค่ะเดี๋ยวลงเกล
วะ
เกลลงเดินไม่ได้เดี๋ยวล้ม
เกลลงเดินไม่ได้เดี๋ยวล้มนะเพราะว่าอย่าเพิ่งตื่น
เอาอันไหนเอาอันไหน
พี่ย่าจะอุ้มไหวไหมอะ
ให้พี่อุ้มไหม
ไปไปได้ได้เดี๋ยวไปจะอุ้มข้างล่าง
พี่เจี๊ยบอุ้มก่อนพี่ย่าระวังกระโปรง ว้า
Good morning.
ย Good morning
Bye bye.
เอาเกลเกลไม่ตื่นพี่ย่ากลับแล้วนะ โอ
หนักนะคะ
้ย
ไป
โอ้ยพี่ย่า
ไปค่ะ
Oh my god เพิ่งตื่นนะเนี่ย
ไป
Oh my god เกล
เพิ่งตื่นค่ะ
จำได้ไหม
ให้พี่ย่าอุ้มเลยอ่ะ
พี่หนึ่งก็เอ่อเบี้ยวไปเมื่อวานก็เบี้ยว
โอ้เกล เขาก็ไม่รู้ เกล
เราไปเกิดเราไปเปิดกล่องจุ่มกันไหมคะ
ว้ายเอาไปเกล เกล boost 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 energy ไม่อ่อมไม่อ่อม ตื่นตื่นตื่น
You know you know ไหมออม You know
กี้
you know you know you don't know ออมเหรอคะ
อ่อมอ่อมไงเก ล
You know ออม
ไม่รู้เกลตื่นก่อน
No โอเค
เดี๋ยวไปดูสิ
เออ ซ้อมซ้อมสิบสองคน
จะซ้อมเต้นมาใช่ไหม โอ้
เกล เกลเรียกพี่แบร์ด้วยสิ
พี่เกลอันนี้แฟนพี่ยา
ว้าย
ใช่
แนะนำแฟนด้วย
อันนี้ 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 is my boyfriend.
เกล
You know
ทุกคน
พี่แบร์
ให้ให้พี่แบร์อุ้มได้ไหม
ได้ไหมคะ
ไม่เอาไม่เอา
ไป
โอเคงั้นอยู่กับพี่อะ
ไม่เอาเดี๋ยวร้อง
ไป
พี่แบร์มาด้วย พี่แบร์มาด้วย
เขาก็ชอบ
พี่แบร์ขออุ้มช่วยพี่ย่าหน่อยได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้ไหมคะ
เย้
โอ้ย โอ้ยพี่แบร์
วันหลังเราก็เจอกันแล้วเราไปพักกัน
โอ้ยน่ารักอ่ะ
จำได้ไหมว่าเราเคยสัญญากันว่าเราจะไปว่ายน้ำกัน
เออไม่มาเลย ไม่แข็งแรงใช่ไหม
Oh my god แขน
มั่นใจ
เออ
หนูอ่ะ
อืม
โอ
โม
้
กินอีกกินอีก
แป๊บเดียวเองพี่ย่า
นี่
กินอีกกินอีกหนักนะ
เพิ่งยังไม่ถึงห้านาทีเลย
นึกว่ากล้ามจะเป็นตะคริวอ่ะ
ใช่หนักสิบแปดโล
เทียบเก่งมากอ่ะอุ้มไหวอ่ะอุ้มตลอดเลย
พี่แบร์หนักไหมคะ
น่ารัก
หนักเหรอ
หนักสิบแปดโล
แอบิเกลวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างคะ
ทำไมคะ
วันนี้ได้ไปเรียนไหมคะ ไปเรียนบ้างคะ
คือ
แอบิเกลได้เตะบอลไหม
เกลเต้นบอกเลย
อืม
จะเปิดเพลงเต้นอย่างเดียวเลย
เกลเกลอยากเตะบอลไหม
เตะไหม
ช็อตอยู่ หนูตื่นมาแล้วไม่ร้องเลยค่ะ ไม่ร้องเลย
เพราะว่าหนูตอนเช้าอะยิ่งกว่านี้อีก
สีสวยจังเลย
ตอนนี้ยังไม่อยากไปทำงาน
สีสวยจัง
เปิดของคุณเอาไอพี่พี่ไอพี่พาเข้าไปข้างในเหรอ โอ้ตาย
อ๋ออยากให้พี่ยาอุ้ม
น้องอยากเข้าไปข้างใน
อ้าว
ไป
ไปแกะจุ่มไหม
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับโมเมนต์ที่ทางด้านสาวญาญ่าอุรัสยา และทางด้านณเดชน์คูกิมิยะเนี่ยได้มาเจอกับน้องเกลลูกสาวสุดที่รักของแม่ชมพู่อารยาเอฮาเกตนั่นเองค่ะ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็มีแต่โมเมนต์น่ารักน่ารัก เพราะว่าทางด้านณเดชน์และก็ทางด้านสาวญาญ่าเนี่ยได้มีการอุ้มน้องเกลด้วยเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ หลายคนเนี่ยก็แซวว่าทั้งคู่เนี่ยซ้อมเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า หรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แบบจริงๆเลยก็ว่าได้นั่นเองค่ะ งานนี้หลายคนก็อยากเห็นภาพนี้แล้ว หลายคนเนี่ยก็บอกว่ามันคือภาพในอนาคตชัดๆนั่นเองค่ะอ่ะ ก็รอลุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสองคนนี้ด้วยนะคะ หวังว่าจะมีงานแต่งงานขึ้นมาเร็วๆแล้วก็มีลูกมาเร็วๆนั่นเองค่ะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ